วิดีโอนี้เป็นการเล่าเรื่องเชิงวิเคราะห์สถานการณ์และการจำลองเหตุการณ์จากกระแสข่าวและการถกเถียงในภูมิภาค ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงทั้งหมด และไม่มีเจตนาปลุกปั่นความเกลียดชังหรือส่งเสริมความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสียงไซเรนข่าวด่วนดังขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพจากสื่อสังคมออนไลน์ไหลทะลักอย่างรวดเร็ว พร้อมคำบรรยายที่ทำให้ผู้คนต้องหยุดดู ศึกเดือด กลายเป็นคำที่ถูกค้นหาสูงสุดในชั่วข้ามคืน เมื่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาถูกจับตาอย่างใกล้ชิด กระแสข่าวลือข่าววิเคราะห์และภาพจำลองการปฏิบัติการทางทหารถูกแชร์ไปทั่ว ท่ามกลางความสับสนและความกังวลของประชาชนทั้งสองฝั่ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภูมิภาคนี้เผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคงอย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนแปลงเชิงอำนาจในกัมพูชา ความท้าทายทางเศรษฐกิจและแรงเสียดทานจากการเมืองภายใน ถูกนำมาผูกโยงกับข่าวความตึงเครียดด้านความมั่นคงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชื่อของผู้นำระดับตำนานอย่างฮุนเซนถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งในฐานะสัญลักษณ์ของเสถียรภาพเดิม และในขณะเดียวกันก็เป็นเป้าสายตาขององค์การวิพากษ์จากทั้งในและนอกประเทศ สื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าบรรยากาศตามแนวชายแดนเต็มไปด้วยการเฝ้าระวังขั้นสูง การลาดตระเวนเพิ่มความถี่การสื่อสารทางทหารถูกยกระดับและการซ้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นต่อเนื่อง ภาพจำลองทางยุทธศาสตร์ถูกนำมาวิเคราะห์ในรายการข่าว ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงอธิบายว่า สงครามสมัยใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่รถถังหรือทหารราบอีกต่อไป แต่ขยายไปสู่โดเมนไซเบอร์ข่าวสารและอากาศยานไร้คนขับ คำว่า โดรนพลีชีพ ปรากฏขึ้นในบทวิเคราะห์อย่างกว้างขวาง ในฐานะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนสมการการรบของโลก โดรนประเภทนี้ถูกพูดถึงในเชิงเทคนิคและยุทธศาสตร์ ไม่ใช่การอวดอ้างการใช้กำลังผู้เชี่ยวชาญอธิบายว่าโดรนโจมตีแบบพิสัยไกลมีบทบาทในการยับยั้งและการเฝ้าตรวจมากว่าการทำลายล้างแบบไร้การควบคุม การพัฒนาเทคโนโลยีในภูมิภาคจึงเป็นเรื่องของสมดุลอำนาจและการป้องปราม ในฝั่งการเมืองกัมพูชาบทวิเคราะห์จำนวนมากชี้ให้เห็นถึงแรงสั่นสะเทือนจากภายใน เศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวและการส่งออกเผชิญความไม่แน่นอน การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองทำให้เกิดคำถามเรื่องเสถียรภาพ ข่าวลือและการโจมตีทางข้อมูลข่าวสารถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างแรงกดดัน ฮุนเซนในฐานะอดีตผู้นำผู้ทรงอิทธิพลจึงถูกหยิบยกมาเป็นศูนย์กลางขององค์การถกเถียง ทั้งในมิติความต่อเนื่องของอำนาจและอนาคตของประเทศ ด้านไทยสื่อเน้นการอธิบายท่าทีอย่างเป็นทางการที่ย้ำเรื่องการปกป้องอธิปไตยควบคู่กับการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง การทูตเชิงรุกถูกกล่าวถึงมากขึ้น การสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศเป็นกุญแจสำคัญ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมการ ความน่าเชื่อถือความโปร่งใสและการควบคุมข่าวลือมีความสำคัญไม่แพ้กัน ภาพจำลองการรบที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ถูกตั้งคำถามอย่างหนัก หลายคลิปถูกตรวจสอบพบว่าเป็นภาพจากเหตุการณ์ในต่างประเทศหรือเกมจำลอง ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อเตือนว่าศึกเดือด ในยุคดิจิทัลอาจเกิดขึ้นในพื้นที่ข้อมูลก่อนพื้นที่จริง การตัดต่อภาพเสียงและคำบรรยายที่เร้าอารมณ์สามารถสร้างความตื่นตระหนกได้อย่างรวดเร็ว ผู้ชมจึงต้องแยกแยะระหว่างการวิเคราะห์กับการปลุกปั่น นักวิชาการด้านความมั่นคงอธิบายต่อว่า โดรนในเชิงยุทธศาสตร์มีบทบาทหลัก 3 ประการ คือการลาดตระเวนการยับยั้งและการสนับสนุนการตัดสินใจไม่ใช่การโจมตีแบบไร้ทิศทางการพูดถึง ทะลวงแนวรบ ในข่าวพาดหัวจึงควรถูกอ่านอย่างระมัดระวัง เพราะภาษาข่าวมักขยายอารมณ์มากกว่าข้อเท็จจริง การทำความเข้าใจเทคโนโลยีช่วยลดความหวาดกลัวและเพิ่มเหตุผล ในระดับภูมิภาคอาเซียนถูกจับตามองในฐานะเวทีลดความตึงเครียด กลไกการเจรจาการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมและช่องทางการทูตเบื้องหลังถูกคาดหวังให้ทำงานอย่างเงียบแต่มีประสิทธิภาพ หลายฝ่ายเห็นพ้องว่าความขัดแย้งเปิดฉากไม่เป็นผลดีต่อใคร ทั้งเศรษฐกิจการลงทุนและความเป็นอยู่ของประชาชนจะได้รับผลกระทบโดยตรง เสียงจากภาคประชาชนทั้งสองประเทศสะท้อนความต้องการสันติภาพ ผู้คนกังวลเรื่องปากท้องราคาสินค้าและความปลอดภัยของครอบครัวมากกว่าคำขยายเชิงศึกในพาดหัวข่าว นักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่จึงพยายามนำเสนอข้อมูลอย่างสมดุล ตรวจสอบแหล่งข่าวและอธิบายบริบทให้รอบด้าน ท้ายที่สุดแล้ววิกฤตใดๆในภูมิภาคนี้ต้องถูกมองผ่านเลนส์ของเหตุผล ความร่วมมือและความรับผิดชอบ การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ควรอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและจริยธรรม การเมืองต้องรับฟังเสียงประชาชน และสื่อควรทำหน้าที่เป็นสะพานข้อมูลมากกว่ากลองศึก วิดีโอนี้จึงขอชวนผู้ชมตั้งคำถาม แยกแยะข่าวจริงข่าวลือและติดตามสถานการณ์ด้วยสติเพราะในโลกที่ข้อมูลวิ่งเร็วความสงบเยือกเย็นคือพลังที่แท้จริง หากคุณเห็นด้วยว่าการรับข่าวอย่างมีวิจารณญาณสำคัญกว่าการตื่นตระหนก อย่าลืมกดติดตามและแชร์เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองอย่างสร้างสรรค์ เพราะอนาคตของภูมิภาคขึ้นอยู่กับการตัดสินใจร่วมกันของเราทุกคน